จะรวม รอใครทำไมสอบใจมอเตอร์ไซค์ เมียต้องรู้เมียต้องเลี้ยว เมียน้อยเมียน้องชาย
ปะ เอง ปะ ไปเดี๋ยวพี่ถือให้
เป็นพ่อกันไส้ยังไงเนี่ย
ฟอลโล่เป็นพอกันอยุใส่ เป็นพอกันอยุใส่อะ
มาถือมาถือเองถือเองถือเอง
มันยาว มันยาวแฮง
นางถืออย่างนี้นี่นางถืออย่างนี้เอาพี่อุ้งเองอุ้งเอง เอาพ่อกันใช้กลางเห็ดบ่ เจ้าของเฮ็ดให้พ่อกันใช้
อยู่ใส่อะ
อยู่ใส่ผู้ใดสีมา
ผู้ใดสี่มา
อีหลาสีน้ำกลไผ
เอาสัวผ้าหมุนไปเรื่อยๆทีนี้เอา เอาผ้าหมุนไปเรื่อยๆทีนี้
น้ำนะ
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ค่ะ เอา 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 เอา
เบอ
เอ้ย
ได้พวงใหญ่เลยได้พวงใหญ่เลยได้พวงใหญ่เลย
หันเบิงพ่อหันเบิง
พ่อก็ได้ยินมึง
หันเบิงพ่อ
เออยิ้มเบิ่ง ปาดพวงใหญ่แท้
ปา
อยู่ในป่าในดงพะโล
เออ
ก็เอามาให้อยู่นี่เนาะ
บ้านเขาอยู่ในป่าแถพ่อ
เออ thank you
มันเรียอยู่ในดงในป่า
เพื่อเอามา
แล้วก็ไม่มาเล่นกับหนูไปไหนก็ไม่รู้
บนเนาะ
<laughs> คนเหลือหลายบ่ เดี๋ยวจะไปคล้องจ้า thank you
เอาไปควางได้เขามาควางเจ้าแล้ว
ไป
ไปไหนมา
ลูกสาวเอามา
ของเตยล่านั่นเด้
ไปคล้องคุณตัวเนาะ
เออ
จะเกินฉากนะ
ไม่หนูขึ้นมาแล้วหนูขึ้นฉาก
ไปไป thank you พรุ่งนี้เจอกัน
นะ
บ๊ายบาย thank you
โอ้โอ้โอ้
ตีแต่ด่า เป็นไข่บ่ ไข่ กินยาหน่อยเด้อ
เฮ้ย
โอเคไหม อย่ากินหลายเจ้าของอันนั้นมันหวานน่ะเช้ากินแน่นี่
เออ
บอกจะของจ้า
ฟัง
บอกจะของจ้า
บอกว่าใครกินแต่
บอกจะของ
ดูแองจี้ดู
เป๊ปซี่เบิดมือ
บอกเจ้าของจ้า
ชอบกิน
อย่าต้องไปบอกคนอื่นนะบอกเจ้าของจ้า
ดูแลตัวเองด้วยรู้ไหมว่าป้าวันเป็นห่วง
อุ้ย
เมื่อวานอยู่ไหนอ่ะ
ป้าวันเป็นห่วง
โอ้
Thank you
ประวันเป็น FC
แม่ป้าวันเป็น FC กันอัน
หัวนี่
โอ้แล้วเยินมาโอโล
องค์อิงเดี๋ยวพาเอ่ยไปเรื่อย
เห็นเพิ่นบ่มาเล่นน้ำก็เลยว่าเป็นหยัง
นอนใช่เนี่ย ร้อยเอ็ดบอก
ไปหาหมอหน่อยเด้อ
ร้อยเอ็ด
เป็นจังไดจ้าดีใจบ่
ก็ดีใจ
ดีใจ
ใจสิดีใจมากๆเลย
พาไปศรีสะเกษไปบ้านลาเด้อ
ต้นปีว่างอยู่ด้วยจ้ะ
บอกเพื่อนคุณ
พ่อ
ไป
ศรีสะเกษไปบ้านลาเด้อ
ไปสิไปกันทลมก็ไปแล้ว
กินยาเนี่ยพาไปหาหมอเด้อ
ฉันจะไปใส่เสียงเสียวัดมาใส่เข้าได้นี่
ๆ เออ
เพลงยังก่อฝากบ่ฝากบ่ค่ะ
ไป
ไปใช้เสียงเพลงยัง
หาฉันอะไรใจดำ
ภาชนะใดใจด
ไม่แม่นไปฉีดยาหนูนั่นยามเวลาหนูไอหนูว่าเสียงหนูบ่มี
พรุ่งนี้เจอกันบ๊ายบาย
ำอุ้ยบักนาวบักนาวยังไม่ได้สูบ
ไปกันเลย
น้ำ
น้ำหยัง
มาผีมันต้องผีมันต้องผีไปยังไดก็เสียงอ่อยๆแฮะ
แบตมาบ่จ้ะ
ไปยังไดก็เสียงอ่อยๆแท้
นอนหลับชาร์จแบตมาบ่จ้ะ
ไม่ปีขึ้นฉาก
ไปนอนน้ำฟ้ามาเป็นบ่บอกมาเลย
หลังจากที่เอามาลายไปเซอร์ไพรส์พอกระชัยจ๋าถ้าก็จะกลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ถ้าก็จะออกเดินทางกลับบ้าน ไปงานต่อ <laughs>
แก้วไว้ในเด้อผู้ใดเคยไปก็ได้
บ่แกะให้เด้อแกะเอง
แก้หัวแม่แก้หัว
แกะเองเด้อหัวน่ะ แกะเองเด้อจ้าหัวนี่ ต้องกันโอ้ย เดี๋ยวป้าวัน
นายแตง
อำเภอศรีนั่นแหละ
คืออย่าง เบิ่งเฮาเบิ่งตอนนี้ก็ได้จ้ะค่อยๆเบิ่งพ่อพระเอกว่าท่าน
ไฟสวยแฮง
แม่จากข้างหน้าไป ไปใส่ไปตาม
โทรหาเราไป เดี๋ยวโทรหา
สิบ่ได้โทรนำกันซะบ่ล่ะ โทรตาม
ไปเต้นพอการใช้บ่เหรอ
บ่ไปมาแล้ว
แม่นบ่นี่แม่นพระเอกบ่ พระเอกมาเหรอ
ไม่รู้เวลาไม่ล่าเลย คนขับรถ
แม่นอยู่เลือทายยัง
อุ้ย
อย่าให้โม
อย่าให้โมโห
ไหน
อย่าให้โมเครียดเลย
อย่าให้โมเครียดนะ
เออไม่รู้เรื่องเลย
อย่าให้โมเครียดนะ
ยายโมเครียดนะ โมมิวสิก
<laughs>
ไม่เห็นว่าไม่คุ้ม
เคียซี่
โอ้โห
เคียซี่
โมมิวสิก
โมมิวสิกเลยนี่
โมมิวสิกเอาของไปไว้
เคียซี่
ของไปไว้ของไปไว้ พูดเปิดแล้ว
เปิดไทยแล้วโดนยี่ยัง
อันนี้ของหนู
พ่อว่า
เคสสิ เออเออเออ
ยังตาเรียกมัน
อี
น่ารักไหม
เออเอย
เฮ้
ฮิ
เสื้อได้น้ำแต่
ว
เฮ้อเฮ้อ
บ่มีหยัง บ่มีหยังมากมาย
ต้องไปจัดฟันก่อนเนี่ย
เอา
ไปน้ำบอลหน่อยกรุงเทพ
กระเป๋า
ไปกรุงเทพ
เอาไปใส่เหรอ
ไป
มันจะขูดโลน อ่ะลากก็ลากเอา เออคอจะคล้องแต่งนานนั่นละเออลากไป ยกขึ้นเลยเด้อ <laughs> ดูแลของตัวเองบ้าง
เก่งแล้วเก่งแล้ว
ลากเลยมองเกา
โอ้ย
อุ้ยแอร์โฮสเตส อุ้ยแอร์โฮสเตสประจำสายการบินศรีสะเกษแอร์
แอร์ไลน์
ศรีสะเกษแอร์ไลน์ แค่นั้นแหละไปละ
ได้แค่นี้ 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 ใส่ละไปใส่ละ
แม่หน่อยสั่งอีก
แน่
สั่งเสือน้ำไปหน่อยอยากได้
ตาเหลากับยาย ชื่ออย่างจ้ะตาเหลากับยาย ตาเหลากับยาย
ขอสัก 4XL
ตาเหลากับยายเด้อจ้ะเรียกสุขภาพร่างกาย
ขอสัก 4XL มันเบิดแล้ว ตามจำนวน ไม่เราจะเพชรเป็น2 X ขอ 4XL 4 XL มันทำเบาอีสาน
บอ รับหน่อยก็บาวอยู่
แต่มันมีอยู่
บาว
XL เดี๋ยว ไปสีเขตบอก ไปจังเอา
ไป
นะ
ถ้ารีสอร์ทเสลภูมิห่างกัน 14 กิโล
รถสิถอยจ้า รถสิถอยจ้า
นะ 10 โล 10 โลกับในเมือง 20 เท่าไหร่ครับ
ทุกกี่ไข่ ทุกกี่ไข่
ในเมือง 29
อีหล่าจำบ่ที่ว่าแม่บอกให้ฟังมื้อนั้นเนี่ย บ่อยู่
ถ่ายรูป เพิ่นยังบ่ทันถอย เพิ่นมาถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยว ไปรถ ไปสีเขียวเอาให้
ชี้เลยแม่ แม่เอาเลย
จ้า สีใดก็เอาเด้อ
จากกันวันออกพรรษา
ไปพักใกล้ๆ งานเด้อแม่
โอเคค่ะ พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า ฝากช่องไอจีช่องทางนั้นน้องอิ๋งลำเพลิน Official ด้วยนะคะ ฮักหลายๆ แต่ฮักโดนๆ เด้อจ้า กดไลค์กดซับสไครบ์ให้หลายๆ เด้อจ้าเด้อ
เวลาเขาดึงมือ